ยาอายุวัฒนะ ฝีมือคนไทย ย้อนคนชราวัย เจ็ดสิบห้า ให้เยาว์วัยเหมือน ยี่สิบห้า ปี ทุกคนรู้หรือไม่ว่าโลกเราตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่ช่วยต้านเซลล์ชรา สามารถย้อนวัยจาก เจ็ดสิบห้า ให้เหลือ ยี่สิบห้า ปี ได้เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น ยาอายุวัฒนะนี้ยังถูกคิดค้นโดยนักวิจัยไทย แถมยังดังไกลไปทั่วโลกอีกด้วย โดยยาตัวนี้มีชื่อว่ายามณีแดง หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ Red Gems เกิดขึ้นจากการต่อยอดของกลไกต้นน้ำของความชรา บริเวณรอยแยกตรงจุดที่มี ดี เอ็น เอ methylation ซึ่งสรรพคุณของยาตัวนี้ ถ้าใครเคยดู The Matrix สรรพคุณของมันแทบจะเหมือนในหนังเลย ที่บอกว่ายาเม็ดสีแดงจะทำให้คุณเหมือนอยู่แดนมหัศจรรย์ ฟังดูเหมือนโฆษณาชวนเชื่อนะคะ แต่มันคือเรื่องจริง ซึ่งสรรพคุณของยามณีแดงจะมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ โดยสรรพคุณแรกนะคะ มันทำให้ยีนที่มีหน้าที่เป็นกรรไกรจะยังสร้างรอยแยก ดี เอ็น เอ ที่เริ่มลดลงตามอายุ ทำให้มันยังหมุนตัวได้ปกติในวัยชรา สรรพคุณต่อมานะคะ ผู้ที่ทานยามณีแดงจะมี ดี เอ็น เอ แข็งแรงขึ้น เซลล์ที่เสื่อมลงจะกลับมาดีขึ้น ซึ่งยามณีแดงที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับปตท.และบริษัทอินโนเบิร์กได้ร่วมกันคิดค้นขึ้นมา และได้ทำการทดสอบในสัตว์จำพวกหนู หมู ลิง ไปเรียบร้อยแล้ว พบว่าหนูวัยชรากลับมาแข็งแรงขึ้น หมูเนื้อสัมผัสนุ่มขึ้น แน่นขึ้น ลิงแสมทดสอบไปสามเข็มก็ยังมีอาการปลอดภัยดีแล้วถ้าเราใช้ในมนุษย์ล่ะจะมีผลอย่างไร หากเราเอาไปเทียบกับหนูชราจะพบว่าเซลล์ชราในตับลดลง สมอง ไต ดีขึ้น และภาวะดื้ออินซูลินปกติ ถ้าเปรียบเทียบกับอายุของมนุษย์ จะเหมือนลดเซลล์ชราจากอายุ เจ็ดสิบ ปี กลายเป็น ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียว ซึ่งในเร็วๆนี้หรือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการทดลองในมนุษย์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกอีกด้วย สรุปแล้วโลกของเราใกล้จะมียาอายุวัฒนะที่มีชื่อว่ายามณีแดง ยาอายุวัฒนะแบรนด์ไทยที่ดังไกลไปทั่วโลก และมันจะเปลี่ยนสังคมวัยชราให้เยาว์วัยได้อีกครั้ง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้คนไทยมีอายุเฉลี่ยยืนยาวขึ้นไปอีก และต่อยอดไปถึงการผลิตยาอายุวัฒนะขึ้นมาใช้จริงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันใกล้นี้อีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ รู้อย่างนี้แล้วอยากจะลองทานยาตัวนี้กันหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง The States Times Y World กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษ และอยากให้เราเอามาเล่า ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ